รถไฟความเร็วสูงไทยจีน 12 เมษายน 2560 นะครับท่านผู้ชม คลิปนี้อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ ช่อง Kowitchanel คลิปนี้เราจะมาย้อนความเกี่ยวกับโครงการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงไทยจีนนะครับ ช่วงเฟสที่ 1 นะครับ จากโคราชถึงหนองคายนะครับ ก่อนที่จะดำเนินการก่อสร้างจนถึงปัจจุบันนะครับ ว่าการปรับแผนปรับแบบเจรจาเป็นอย่างไรเกี่ยวกับโครงการนะครับท่านผู้ชม ย้อนความไปเมื่อ 6 ปีที่แล้วนะครับ ก่อนไปรับชมคลิป ฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งให้กับช่อง Kowitchanel ด้วยนะครับ ไปรับชมรับฟังกันเลยครับผม ไปกันครับ ข่าวสารนี้วันที่ 12 เมษายน 2560 รถไฟไทยจีน ขยับตอกเสาเข็มเป็นสิงหาคม ปรับแผนก่อสร้าง ยันใช้ผลิตภัณฑ์วัสดุในประเทศ ปรับแผนรถไฟไทยจีนเจรจาครั้งที่ 17 ถอดแบบ 3.5 กิโลเมตร เคลียร์สเปควัสดุมาตรฐานเป็นสากล ตั้งเป้าเปิดประมูลได้ในเดือนกรกฎาคม ตอกเข็มในสิงหาคม 2560 อาคม ถกสเปคยันใช้วัสดุในประเทศทั้งหมด ด้านรฟท.เร่งสรุปรายงานปรับปรุงตัวเลขผู้โดยสาร หลังตัดตอนสร้างช่วงกรุงเทพถึงนครราชสีมาก่อน เร่งชงครม.ในมิถุนายนก่อนลงนามสัญญา จ้างออกแบบและควบคุม ด้านครม.อนุมัติงบกลางปี 2.87 พันล้าน ฟื้นฟูระบบคมนาคมภาคใต้ที่เสียหายจากน้ำท่วม นายอาคม เติมพิทยาไพสิฐ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมในตอนนั้นนะครับท่านผู้ชม เปิดเผยว่าผลการประมูลคณะกรรมการเพื่อความร่วมมือด้านรถไฟระหว่างประเทศไทยและจีนครั้งที่ 17 ณ เมืองคุนหมิง สาธารณรัฐประชาชนจีนเมื่อวันที่ 10 เมษายนที่ผ่านมา ในเรื่องร่างสัญญางานออกแบบ EP 41 สัญญาควบคุมงาน EP 42 จะเสร็จในเดือนเมษายนนี้ก็คือ ข่าวสารเป็นปี 60 นะครับ ขณะที่การถอดแบบก่อสร้างและรหัส วัสดุมาตรฐานสากลตอนที่ 1 ระยะทาง 3.5 กิโลเมตร สถานีกลางดงถึงปางอโศก ซึ่งให้ใช้วัสดุก่อสร้างที่ผลิตภายในประเทศไทย ซึ่งเหลือรายละเอียดเรื่องเดียวคือข้อแตกต่างสเปคคุณภาพเหล็ก ซึ่งจีนออกแบบใช้เหล็กที่มีส่วนประกอบของคาร์บอนต่ำ ซึ่งเป็นมาตรฐานยุโรปขณะที่เหล็กข้ออ้อยที่ผลิตในไทยมีคาร์บอนสูงกว่า ซึ่งเมื่อเป็นมาตรฐานรถไฟความเร็วสูง ดังนั้น สรุปได้ว่าให้ปรับการผลิตเหล็กข้ออ้อยในประเทศโดยลดคาร์บอนลง ซึ่งไม่มีปัญหาสั่งทำพิเศษได้ โดยจีนจะเข้ามาทดสอบคุณภาพวัสดุต่างๆอีกครั้ง ทั้งนี้แผนงานล่าสุดการรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟท.กำลังปรับปรุงรายงานโครงการรถไฟความเร็วสูง และทางหนองคายถึงนครราชสีมาถึงแก่งคอย ท่าเรือมาบตาพุด ระยะทาง 845.27 กิโลเมตร และเส้นทางแก่งคอยกรุงเทพระยะทาง 118.14 กิโลเมตร กรณีที่จะดำเนินการในช่วงกรุงเทพถึงนครราชสีมา ระยะทาง 252.5 กิโลเมตร มูลค่าโครงการ 179,412.21 ล้านบาท ซึ่งต้องปรับประมาณการผู้โดยสารและนำเสนอไปยังสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ หรือสคช.ก่อนเสนอคณะรัฐมนตรีครม.รวมถึงสภานิติบัญญัติแห่งชาติ หรือสนช.ภายในเดือนพฤษภาคมมิถุนายนนี้ ซึ่งคาดว่าจะลงนามสัญญางานออกแบบ สัญญาควบคุมงานได้ในเดือนมิถุนายนเช่นกัน โดยตั้งเป้าจะเปิดประมูลหาผู้รับจ้างก่อสร้างในตอนที่ 1 ระยะทาง 3.5 กิโลเมตร ในเดือนกรกฎาคมและเริ่มก่อสร้างในเดือนสิงหาคมนี้ ตามแผนงานคาดว่าจะไม่มีปัญหา ขณะที่ได้เสนอผลการศึกษา EIA คู่ขนานไปด้วย ส่วนปัญหาวิศวกรจีนที่ออกแบบจะต้องมาสอบใบอนุญาตประกอบวิชาชีพวิศวกรไทยได้ตกลงกันแล้ว อยู่ในขั้นตอนการส่งวิศวกรจีนมาอบรมมาตรฐานของสภาวิศวกรไทยกับสภาสถาปนิกไทย ซึ่งเมื่อถอดแบบราคากลาง 3.5 กิโลเมตรเรียบร้อย ในส่วนของ 11 กิโลเมตรจะตามไป ซึ่งหากเป็นไปได้อาจจะเปิดประมูลพร้อมกันนะครับ ครม.อนุมัติงบกลาง 2.87 พันล้าน ฟื้นฟูคมนาคมใต้ นายอาคมกล่าวว่าที่ประชุมครม.วานนี้ 11 เมษายน ได้อนุมัติงบกลาง นี่ก็เป็นข่าวสารเกี่ยวกับโครงการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูง ระหว่างไทยและจีนนะครับ เกี่ยวกับการก่อสร้างเป็นระยะแรกนะครับท่านผู้ชมก็คือ 3.5 กิโลเมตรนะครับ ก็เอามาให้ท่านผู้ชมได้รับรู้ว่ากว่าที่จะเริ่มดำเนินการก่อสร้าง ก็มีการเจรจาไปถึงครั้งที่ 17 นะครับท่านผู้ชมกับประเทศจีน ซึ่ง 3.5 กิโลก็จะมีการเคลียร์สเปควัสดุนะครับ ปัจจุบันที่ดำเนินการก่อสร้างอยู่ก็จะใช้วัสดุในประเทศไทยนะครับ ก็ถ้าหากเราไปซื้อของประเทศจีนก็จะลงทุนมากนะครับท่านผู้ชม รัฐบาลก็เลยอยากให้ใช้วัสดุในประเทศไทย เพราะว่าเป็นการก่อสร้างที่ไทยก่อสร้างเองนะครับ แต่ใช้วิศวกรของจีนมาควบคุมงานและออกแบบให้ก่อนนะครับท่านผู้ชม ก็จะมี 2 ช่วงที่ดำเนินการก่อสร้างแล้วเสร็จไปแล้วนะครับ ก็จะมี 3.5 กิโลครับ งานโยธาก็แล้วเสร็จ 100% ครับ แล้วก็มีอีก 11 กิโลครับผมที่ดำเนินการแล้วเสร็จนะครับ 100% เช่นกันครับ ก็เป็นงานโยธานะครับท่านผู้ชม ก็เอาข่าวสารย้อนกลับไปเมื่อ 6 ปีที่แล้ว ตั้งแต่ปี 60 นี่ก็จะ 7 ปีแล้วนะครับท่านผู้ชม ก็อยากเอามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ใครที่รับทราบไปแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับท่านผู้ชม ส่วนคลิปนี้ก็ทำเพื่อให้คนที่กำลังติดตามช่อง Kowit Channel และติดตามเกี่ยวกับโครงการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงไทยจีน ที่ไทยกำลังดำเนินการก่อสร้างอยู่ในปัจจุบัน จากกรุงเทพถึงนครราชสีมา 253 กิโลเมตรนะครับท่านผู้ชม วงเงินเป็นแสนแสนล้านนะครับท่านผู้ชม ระยะที่ 2 ก็คือจากนครราชสีมาถึงหนองคายนะครับ ปัจจุบันข่าวสารก็ทางบอร์ดรฟท.เห็นชอบแล้วนะครับท่านผู้ชม ก็ฝากท่านผู้ชมกดติดตามรอฟังข่าวไปเรื่อยๆนะครับ ผมจะเอามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันไปเรื่อยๆ เกี่ยวกับโครงการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงไทยจีน และเกี่ยวกับโครงการอื่นๆ ที่สามารถหาข่าวมาได้นะครับท่านผู้ชม คลิปนี้หากท่านชอบฝากกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่งให้กับช่อง Kowit Channel ด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใด ขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยนะครับ ช่อง Kowit Channel ขอขอบคุณครับ